ก่อนจะไปชมคลิป ผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม PUBG Mobile ราคาถูก ปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ ไลน์ Golden Termgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ไว้ที่เดียวกันเลย
เอาไม่น็อกเหรอ
Help!
ข้าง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 หลัง
Help!
แต่ลงคือ
บอกให้ไปลงไกลๆกูจะได้ขี่อยู่เนาะแมมมอนมาเนี่ย
อ๋อ
นี่พอดีเลยฝั่งนี้พอดี
หนัวมาก
I got supplies.
สิบคิวแล้วมั้งเนี่ย
Help!
อุ๊ยโอ้โหสวย <laughs> เอาอีกแล้ว
Marked a location. Help!
อ๋อโทษทีโทษที
ติดติดคือ
เออ
เอ้าตีนี้นี่
เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างเลย
ตีนั้น
อ๋อ
Help!
โอ้
ไอ้น็อก
ว่าอะไรไงได้ไหม
ยูซี่ ปีใหม่นี้ไปเข้าดาวไหนครับ
<laughs> น่าจะอยู่บ้านนี่แหละ หน้าบ้าน
วิ่งตัว เต็มเลย
มีรถมา เอ้าตายเลย
เอ้า
<laughs> โอเค
นึกว่า นึกว่าตีนตี
เอ้ามีคนบุกมาเหรอ
รถมา
Watch out!
ล็อกตอนต้นไม้
รถมาหน้าผมเนี่ยตัวนั้น
ต้นไม้เนี่ย
Watch out! Watch out!
อ้าวคนละตัวเหรอ
ใช่ใช่ ทำอยู่แล้ว
โอ้ยฝากไปซ้ำหน่อย
เออ
ไป
ผมไปช่วยเพื่อนนะ
หมดแล้ว
ไอ้ตัวนี้แหละที่ยิง
ตัวเรามีรถมาร้านค้า ไปแล้ว
นี่ไง กี่ตัวเนี่ย
เออรถนั้นแหละคันนั้นแหละ
Help!
โอ้โห ปืน
อุ้ยซ้ำเลยเหรอตัวเดียวเหรอ
ใช่
โอเค ชุบตัวเองได้ใช่ไหมเนี่ย
มันมีชุบอะ พีเก้าศูนย์ด้วย
เพื่อนชุบให้ได้ไหม
ได้ในความรู้ใช่ไหม
ไม่ไม่โดน เพื่อนอยู่ที่ชุบปะ
เพื่อนกำลังวิ่งไป
มีคนขี่มอไซค์ทางนี้นี้ข้างหน้าเลย ใช่ที่เดียวกัน อุ้ยจอดปะเนี่ย จอดจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อตัวเดียว โอเค ก็ว่าทำไมไม่ชาร์จ โอเค
ทิมเลยนี่ไงยิงกันละ มีสองตัว จะยิงอยู่อีกฟากหนึ่ง
เฮ้ย
ได้ไง อยู่ตรงนั้นเลยข้างใน
สวย
ช้างมัน
เอา มาอีกเหรอยังเหลือปะเนี่ย อ๋อช้าง
ใช่
ชุบไม่ได้แล้วนี่เหลือตัวเดียว <laughs> ฟังเยอะมาก ดู
น่าจะอยู่ข้างล่างอะ
ดูของกัน อุ้ย
ไง
ใต้ข้างหน้า
ลงละ
ลง
ดัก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 ไม่ได้ลง
อุ้ยลูกซอง
เอ้า
ฮะ
ยิงโดนได้ไงเนี่ย
คนละที่ มีกระสุนสีส้มอีกไหมเนี่ย ช่วงนี้เล่นแบบพวกเวกเตอร์กับ ยิงตายเร็วมากเลย
แต่การแรงมากเลย สัก
อยู่หลังบ้านอะ
Watch out!
ไปเปล่าน็อกตัวหนึ่ง
ไปนี่ เอา
โอ้ยิงเราแล้ว
คำเน็ตอยู่ห้องขวา แล้วกันเหมือนกัน โอ้เข้ามาขวาเลย
เอาไงจะลุยไหมจะได้ปาหอกไปเลย
นี่
Watch out!
อยู่หลังกำแพงด้านตาละ
กี่ตัวเหรอ
เหลือตัวเดียว เหลืออยู่บนเขา
อ๋อ
ไปเล่นอีเวนต์ปะ
โอ้ย โอ้ ต่อแตกหมดแป๊บนึงนะ
ไปเล่นอีเวนต์ไหม
ได้ได้ได้
โอ้
<laughs> เกาะแตกแล้วขี่ช้างไปอีเวนต์ก็ได้ ตามหอ ไป อย่าล่วงเด้อ
อืมไม่น่าแม่นขนาดนั้น นะ
อันนี้นี่ข้างหน้าเห็นไหม
คน
อุ้ยไม่น็อกเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวสองนัด จะเป็นเวกเตอร์ ไม่เหมือนอยู่ข้างล่างเลย อันนี้ตัวไกลนะ ตัวนี้อยู่ข้างล่าง
เหลือตัวนี้
ตัวนี้อยู่ข้างล่าง
ไม่น่าถึง
ไม่ถึงหรอ เนี่ยอยู่ใต้น้ำฝั่งเนี่ย อุ้ย โอ้ยสวย โอ้ตก อะไร อ๋อเจอแล้วนั่งอยู่แต่ว่า ยิงไงวะเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ไปไหนวะอ๋อนี่
โอเคน็อก หมดแล้ว
เหลือเหลือตัวนั้นแหละแต่ว่า
ตายตาย สวย
We're the best.
เอ้าไม่ได้ เอ็ม วี พี เหรอ นี่ก็ยิงไปยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย